แค่ละต้นแค่ละกีบท้องกีบเป็นต้น ไงขึ้นมาด้วยบ่จังถึงมาเป็นเม็ด ใช้ปุ๋ยมันจังถึงง่าย ขั้นบ่ใช้ปุ๋ยกระเลียงบาท ไม่จะห้อมสิตาย บาทนี่กะชั่วสิเป็นมือเป็นมือจังเก็บเกี่ยวได้ เก็บเกี่ยวแล้วบ่เร็วยังเอาไปฉีฉีแล้วก็บ่ได้กินขั้นบ่มา มาแล้วก็บ่ได้กินขั้นบ่หนึ่ง หนึ่งแล้วก็บ่ได้กินขั้นบ่เอาใช้ปากมีแต่แนวหนักหนักเกิดเป็นมัน คือการทำบุญ นี่แหละเป็นนังจังว่าผู้ขากินผู้ขาท่านมือเป็นนังมืออื่นผู้ขาคือบ่ถือเลยจะเถื่ออืม พอถือว่าให้ฟังเป็นนังจังบ่ถืออืม เบิ่งการคือไทยคือหน้า เพิ่นไม่หน้ามันบ่ ต้องไถหุดต้องวางกาจังสิเกิดผล จังสิเป็นต้นเป็นนอเป็นแหนงออกมา ชั่วมันสิเป็นเม็ดได้ชั่วสิเอาเข้าปากได้ มาน่ะลูกรักเอาที่นี่พิจารณา ว่าเป็นหยังค่าอีหยังของอีหยัง ที่มันของก็คือเฮาเริ่มทำบุญเพิ่งจะเริ่มสร้างนะลูก เพิ่งจะเริ่มปลูกคือจังปลูกเขาเข้าใจว่าบอกเขียเอ๋เคยเห็นบ่หน้าเนี่ย
เคยเฮ็ดอยู่ครับ
หืม งานไปหน้าคือ มันเป็นจังค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นจงพิจารณาผลบุญของตัวเอง มันยังไม่ถึงเวลามันก็เอาไม่ได้คุณละคนมาผมทำมามากมายทำไมผมไม่ได้ผมเข้าวัดผมไปเบิ่งหนังเบิ่งหมอรำมาสั่ง ผมเป็นหนังคือไม่ได้ทักทีผมก็ไปวัดตลอดนั่นเลยเออเวลาเขาขายเหล้าขายเบียร์พวกผมก็นั่งกินอยู่ในวัด เออทำไมไม่เกิดปาฏิหาริย์ <laughs> การที่เกิดปาฏิหาริย์หัวแตกนะ สาเหตุไปนั่งกินอยู่ในวัดดีๆ เกิดอภินิหารอีหรืออะไรอีรังราชา เบิ่งหมอรำรู้ดีๆลูกหลงมากจะใช้ใช้ปากอ้วน แควหักท้องเลย นั่นแหละอภินิหารไม่จริง เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเกิดที่การกระทำแม่บอก
ครับ
อภินิหารเกิดขึ้นแบบว่าได้ตั้งตัว ระวังระวังเสียเอง ผมเขาวัดดีว่าท่าน งานไม่บุญงานไหนผมเต็มลูกหนาหาย ผมรอปฏิหารคือปูวาบาแผ่เขาวัดฟังธรรมฟังหมอลำพร้อมพอมาสั่ง นั่นแหละอภินิหารมือกึ่งกำปั่นลอยมาเลยฮะเราเพียงกับใช้คุ้มตาเลยเอ็มเอ็ม นั่นแหละอภินิหารจำไว้ บางคนอภินิหารลูกหลงกับมือ เออเขาทะโร่มาถือมีดว่า อืม แทงตัวไปนั่นแหละอภินิหารถอดปัดหอดข้างหลัง เห็นบ่บ่อภินิหารเนาะขังพ่อ
จ้า
ขังคุกนั่นมา
อืม
ผู้ใดทำผิดก็เกิดอภินิหารได้บ่
จ้า
เออคือในห้องโก่งห้องขังพวกนั้น มาละอภินิหารมือกิ่งเนาะลูกเนาะ
จ้าปู่
ช่วงทำชั่วก็เกิดอภินิหารกันนะว่า มาทางเปิด รู้บทโลกนั้นมนุษย์นี่ อืม เพราะฉะนั้น ขั้นบ่อยากให้เกิดอภินิหารจังสันอืมให้พยายาม คิดดีทำดีนะลูกนะอืมว่ามันเขาวัดแบบนั้นอืม ข้ามว่าเขาวัด ถือศีลถือธรรมปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมปฏิบัติจิตปฏิบัติใจ เขาทำบุญเขาควรอนุโมทนาสาธุไปกับเขามันเปิดจังค่ะในเมื่อเขาบ่มือเขาอธิษฐานเขาก็ได้ บ่มันคิดในถึงชั่วร้าย คือแต่ในถึงบ่ดี เออม่านกับคอกง่ำดูสมองนั่นน่ะเออบ่ไปบ่มาบ่ไปใช้มาใช้อืมคือโกรธคือเครียดคือแข่งให้ผู้อื่นไม่เคยคิดดีกับคนอื่นเลยอืม เหมือนกับการกินการทานก็เหมือนกัน พ่อทำไมสอนให้ลูกหลานรู้จักกินรู้จักทานคำว่าวัดก็คือวัดใจ วัดคือหนังวัดใจคนให้หูจักเสียสละอืม ทานแล้วไม่ต้องมากล่าวอ้าง ทานแล้วไม่ต้องพูด ของกูได้นี่อันนี้ก็ของกูได้นี่ ของกูได้นี่อืม
<chuckles>
เห็นมาอีนังแตงโม
จ้าปู่
อีนังแตงโมท่านมากสมมติเนาะ
จ้า
ของกูได้นี่ท่านมาหาพันของกูได้นี่ ผู้ใดมาอ้างว่าของกูได้นี่ ผู้เขาท่านหาร้านเขาก็ยังบอกปาก มา
จ้าปู่
เพราะใจเป็นบุญเป็นกุศล ผลบุญเขาก็เกิดครอบครัวเขาก็มีความสุขไม่เดือดไม่ร้อนอืม เพราะฉะนั้น โปรดพินิจพิจารณาตัวเองนะลูกเด้อ ก่อนที่รันว่าจะเบาอึ้งงั้นออกมา ดูการกระทำดูคำพูดตัวเองอืมเบิ้งเนี่ยกระจกเบิ้งผู้ใดบ่มีกระจกไม่ซื้อนะบักเสียเองอืม กระจกเต็มบ้านบักเสียเอง หูจักบอกไปซื้อกระจกบักเสียเองแกะเลยไป
ครับ
เอากระจกไปแกะแง่เงาเบิ้งแล้วไป อันละจักบาทบักเสียเอง
จักบาทปู่
อีนั่งแต่โม่ว่าจักบาท
สิบ เจ็ดสิบสองบาทปู่
อีหยังก่อน
สิบเจ็ดจุดสอง
ทึกเจ็ดทึกสอง
เจ็ดสิบสองบาทปู่
เจ็ดทึกสองบักเสียเอกจักบาท
จ้า
เจ็ดสิบเก้าครับ
กระจก อีนั่งนกจักบาท
เก้าสิบจ้า
อืม อีนั่งราชาขาแหล
สิบเก้าจ้า
อืม อีนั่งนางนอน คือก่อนมา ใจร้อยไปหัวขายวุบาท
ตอบกันแล้ว ยี่สิบบาท
อ้า กระจกยี่สิบ แม่เนาะ พ่อที่ให้บักเสียเออเอาก็คือผู้ใดว่ามีกระจกแง่เงาเจ้าของแล้วสิบอกให้ บ้าเจ้าของปากผู้ให้ทำไหนหน้าอะไรทำไหนหัวจิตทำไหนหัวร่างทำไหน แง่กระจกเบิ้ง ขั้นบ่ไม่เมาครับบักเสียเอก บักเสียเอกจัดให้ รู้จักว่า บักเสียเอกว่า เจ๊เก้าว่ะ
ครับ
อีนังแตงโมเจ๊สองว่ะ
จ้าปู่
อีนังราชาขายได้สิบเก้าว่ะ
จ้า
อีนังนกเก้าสิบว่ะ
จ้า
อีนังนางน้อยข้าวว่ะ ของพอ รู้จักไหม พ่อจะให้ ขายกระจกอันละเท่าไหร่กระจกแง่งเบิ่งความผู้หายกับของเราเนาะ เอาก็คือผู้ใดตอบถือไม่หรือว่า ไม่มี ตอบก็ถือจักคนไม่ขี่รายใช่แบบนี้ กระจกมาขี่รายที่ ผู้ใดก็ตอบว่าถือ อีนางราชาขาเลยก็ตอบว่าถือ อีนางนกก็ตอบว่าถืออีนางหนักเราให้ตกไก่ อีนางแตงโมไก่เคียง บักเคียเออก็เกือบถูก
อืม
แต่บ่ถูก
<chuckles>
โอ้คำว่าค่าเกือบถูกแล้วเรื่องพอ เอาจังคือพ่อคือให้แง่งแวงเบิง ให้ว่าแวงหนึ่งบักเคียเออไปคือมาไว้เริ่ม คือมาไว้จำนายหอดวันที่หนึ่งหอดที่เดือน เฮ็ดได้บ่ได้มันแตกแล้วก็จุกนะ
ครับ
เพราะว่าหลายคนรู้อืมซึ่งบางแง่เงาเบิ่งเจ้าของนั่นนะอืม ต้องมาพิจารณาละ อืมต้องเอาแง่เงาเบิ่งอืม แม่นบ่
ครับ
เอาจังคืออืมเฮ็ดมาจักเท่าไหร่เนาะ เพื่อถือหอดวันที่หนึ่งเนาะเก้าคลิป เฮ็ดมาเก้าคลิปอ่ะเริ่ม
ครับ
เฮ็ดกระจกมาเก้าคลิปอืม แล้วขายเท่าไหร่พอเก้าคลิปแล้วอืม ขายเก้าคลิปคือเก่าอืม
กระจกเก้าสิบ
อืม เนาะ
ขายเก้าสิบ
มันจังบางอย่างเนาะ
จ้า
อืม จำไม่เด้อบ่านี่พวกใดอย่างนี้แว่นบ่าเมาแล้วบักเสียอีก จนฮอดสิ้นเดือนพวกนั้น แต่ก็ให้กระจกแตกนะ
ครับ
อืม เพราะว่าท่านไปแง่งบึงเอาหนาคือแตกสูอืมคือผัวคือว่าท่านตีหนาคือแตกแล้วว่าท่านกระจกแตกมาไหม
จ้า
ห้ามให้มันแตกนะ
ครับ
เอามาเก้าถึกแล้วก็จำหน่ายเก้าถึกโอเคไหม
ครับ
อีนั่งนกตอบถือผู้เดียว
จ้า
เนาะอืม
ปูจ้า
มากเลย หายแง่งเบิ่งกับของอืมว่ากับของทำบุญมาทำไร เออกับของกินกับของทานมาทำไรอืม เราแง่งเบิ่งจิตแง่งเบิ่งใจกับของเราลูกเออแง่งเบิ่งความเบาความจ่าเวลาเฮาเว้าหยังออกมาเบิ่งปากเฮาอืมแล้วก็แง่งกระจกแล้วก็เว้าลองเบิ่งอืม ว่ามันหนาฟังบ่อืมมันหนาเกลียดบ่อืม หรือมันหนารักอืม เบิ่งปากเจ้าของแล้วลูกเด้ออืมพยายามเบิ่งปากอืมพวกหน้าบูดกับพยายามยิ้มอืม พึบปื้อ พึบปื้อ ท่านบ่ยิ้มแล้วกันแป๊บซี่ แป๊บซี่ ให้มันยิ้มอืม เอากระจกมาแง่งเบิ่งอืม ผู้ใดหัวร้านบาดโอ้ยเฮ็ดจังไดก็บ่เช่าร้านดอกพอเลยครับ
เจ็ดสี่สิบสี่
เออมันอยู่กับกระจกบ่บักอันนี้มันหัวร้านกูจะบักกอกทั้งหน้าผากมันแคบบ้า เนาะ
ครับ
อันนี้มันแก่บ่ได้เด้อเรื่องหัวร้านลูกอืม เงี้ยงกระจกกระร้านคือเก่า เออเพียงแต่ว่า คัดเกาจิตใจคำพูดคำจา เออมันจังสิเป็นบารมีมันจังสิเกิดบารมีเป็นหยังเขาคือหางคือมีเป็นหยังกูคือทุกข์คือหนักอืม กูคือฉางมากกระดอกกระเดือ กูคือทานกระดอกกระเดือ กูเป็นหยังท่วงเฮ็ดหยังล่ะลูก ท่วงเฮ็ดหยัง การทำบุญ เพิ่นบ่ให้ท่วงละ การทำบุญทำแล้วทำเลยมันค่อยจะเกิด ถ้าเฮาทำบุญแล้วมาท่วงอืม กรรมไม่ใช่บุญ กรรมอะไรกรรมอยู่ที่คำพูดกรรมอยู่ที่จิตใจ กรรมอยู่ที่วาจา มากเลย อืม เฮ็ดจังไรท่านให้พระร้อยล้านอืม เออท่านไปแล้วเพิ่นเอาไปใช้เพิ่นไปเฮ็ดวัดเฮ็ดว่าไปสร้างวัด คือไปท่วงเพิ่นสั่งตื่น เพิ่นถือว่าได้มั่งวัดให้ว่า มันเปิดจังสั่งเด้อเนาะอีนักแต่งงู
จ้า
เพราะฉะนั้นอืม กินท่านไป เพิ่นเฮ็ดหยังกับเรื่องของเพิ่นแล้วลูกเด้อในเมื่อเฮาใจบริสุทธิ์ตั้งใจให้แล้วก็เว้า อธิษฐานว่าสิเฮ็ดอืมเฮ็ดไปเด้อลูก มันจะได้สบายใจเราทำไป เรากับเพื่อควบคุมภายหน้าแล้วลูกเด้ออืมมันก็จังสิได้มันจังสิเกิดผล เฮาทุกข์ในมือนี่อาจจะเป็นเศรษฐีในวันหน้าไงอืม พยายามสิลูกอืม เพราะว่าความดียังรอเราเราอยู่นะลูกนะ ความดีบ่สูญหายทางไปบ่สูญหาย อย่าไปอย่าเสียเปรียบพระเสียเปรียบเจ้าอย่าไปอย่าเสียเปรียบเพราะมาเสียงดังเถอะนะพ่อบอก ได้จักโบกบ่แล้วบ่ท่านได้จักโบก เสียงดังฟังชัดมุ่น เนาะ เป็นจังซั่น ลูกหลานมาคือเสียงดังแล้วบอกว่าไปยืนน้ำโขงมามันก็เป็นจังซั่นนะมันชุ่มชื่นใจ เนาะมันมีความสุขในหมกในใจนะลูก ถือว่าเราได้ไปสร้างบุญเนาะลูกเนาะอีร่างหนักหน่อยร่างร่ำกับมือกระพุงงามๆ ที่ให้ร่างบ้านอยู่ดอกงวด ได้ทุกคนน่ะงวดที่มาได้ เนาะ นั่งร่ำกับมิตรผู้จบผู้งามบ่ถือได้แบบพ่อว่าคือคือน่ะแบบว่าหนาบูดน่ะแล้วเคลื่อนไหลยื่นมาช้าน้ำบักข้าว เออคือได้กินน้ำบักข้าวบูดได้ยักน้อยว่าทำอืม อีนั่งหนักหน่อยกับผู้งามงามเหมือน บ่ยิ้มคือคือหันยิ้มให้งามอีนั่งหนักหน่อยเนาะเอกเนาะ น่าเสียเอก
ค่ะ
<laughs> ครับ
อืมร่องยิ้มร่องบ่งามบ่ได้เนาะอีนั่งแต่มั่วร่องยิ้มร่องบ่งามเนาะ อีนั่งราชาขายอะไรก็ยิ้มบ่ได้พอค่าเฮ็ดแขว แขวค่ารวดอยู่ว่าทาง ยิ้มกับว่าได้หามด่าคนเด้อแขวค่ารวด กำปั่นใช้บาทเดียวแม่ตำรวจกล่าวว่าอยู่เด้อ ถอนหมดรากหมดคนน่ะนะ มันมันธรรมดานะ พ่อมือนี้มาเว้าดีค่ะ เว้าข่าวขังแต่พระว่าค่ะอืมเขาบ่เว้าข่าวขังโน่นเลยว่าค่ะเอ้า พ่อบ่ได้ว่าเลย เนาะเริ่มต้นมา อืม พ่ออธิบายเรื่องความฝันของพระ เนาะอืม พระพิถึงบอกเลยบอกเบอร์คนผันว่าปูตากับพิถึงบอกเลยบอกเบอร์คน ไม่ผิดลูกอืม ทำไมถึงไม่ผิดพระก็เป็นคนนะลูกนะเออฝันได้ อืมมาเว่าให้ญาติโยมฟังเนาะ เมื่อคืนเราฝันเห็นเด็กร้อยองค์ลงมาเก็บท้องผัดว่าได้ผักอะไรเนาะ อืมเพิ่นว่าผีแต่เพิ่นฝันเนาะ ขั้นผีก็ไปหาจับฝันผู้แล้ว ฝันมาบอกเนาะ มันเป็นจังสันเนาะลูกเนาะ
จ้ะ
อืม
ปู่ฝันเมื่อคืนนี้บ่เจ็ดสองปู่
ฝันเก็บท้อง
จ้าปู่
ถูกต้อง ฟังเลยเนาะเอาภาพมาเปรียบเทียบนี่เนาะอีพ่อคนกระโดดฝัน มันมาพาลูกมา คือนังแต่หูฝันกระโดด แม่ฝันเมื่อคืนเลยอืม ได้หรือเปล่า คือเลยคือแต่ละหน้าเบิ่งแล้วลูกเด้อ อืม ความฝันก็คือความฝันเนาะอืมความจริงก็คือความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ได้อ่ะ อ้าว เมื่อนี้เอาทั้งมือถ้าก้อนเทศนามานานเลย เทศนาอีร่างนาชาขาเลยว่าพอถึงหน้าที่เริ่มอืม อืมอย่าเข้าข้างล่างเลยว่า
<chuckles>
สิบนาทีว่าได้ดอกจักสามชั่วโมงมาละอืมเนาะเอาจักนาทีว่าเชื่อสิบนาทีว่าได้มามา
อะไร ครับ
เอาสิบเก้าแล้ว
สิบเก้า
โอเคเนาะ
<laughs> สิบเก้า
อ่ามือโฉกมือหลับมือโฉกมือหมามาลูกเนาะจะเลยจะเลยโอ้ยลืมบอกชิบหามึง
ไป เดี๋ยวที่หาย
โอ้ยลืมกระตรงได้เนาะคำว่าถือไปอืมพ่อบอกชิบหาแล้วเออเลยว่าที่หนึ่ง คักแน่เนาะไม่ได้บอกตัวอื่นบอกชิบหาตัวเดียวนะเนาะอืมอ่ะจะเริ่มจะเริ่มลูกจะเริ่ม
สาธุสาธุสาธุ
ค่ะมื้อนี้ทางช่องแตงโมก็ได้มาหอปู่ตาปู่ชีพขาวค่ะอันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่ตาค่ะเช้ามื้อนี้ก็จะมีปู่ให้เสี่ยเอกไปเฮ็ดกระจกมาเนาะก็คือเก้าสิบค่ะ และปู่ก็บอกว่าราคากระจกก็คือเก้าศูนย์คือเก่าค่ะ แล้วก็เป็นความฝันเนาะเป็นความฝันเป็นคำเว้าคำจาของปู่เป็นปริศนาของปู่ก็คือเจ็ดสองหนึ่งห้าหนึ่งเก้าค่ะ ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาไปพิจารณาเอาคำเว้าคำจาของปู่มักตัวใดชอบตัวใดพี่น้องเฮาจังไปลงทุนค่ะ ตอนนี้ลอตเตอรี่ก็เริ่มออกมาแน่แล้วเนาะค่ะ ก็ให้พี่น้องไปหยิบจับไว้พุ่นละใบสองใบค่ะ เพื่อได้โชคได้หมานค่ะ ค่ะสำหรับแนวทาง หรือจะเอาไปเป็นอาหารเช้าก็ได้เนาะค่ะบ่แน่อาจจะกินได้เบิดมื้อเบิดเว็นเนาะค่ะสำหรับตัวเลขของปู่ตาเฮาค่ะสำหรับคลิปนี้โชคหมานร่ำรวยสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ